พี่มด นี่พี่ยังโยนความผิดให้คนอื่นอย่างนี้เหรอ เพราะคำโกหกพี่ไม่ใช่เหรอพาพี่มาจุดนี้ พี่ทำตัวน่าสงสาร แล้วพี่โกหกน้องอ่ะ รู้ไหมว่าผมเสียสละตั้งเท่าไหร่เพื่อดูแลพี่ ผมว่าพี่ไม่ควรอยู่ในบ้านนี้แล้วไสหัวไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยฟิล์ม นี่มันบ้านฉันกันด้วย
แต่พี่ไม่เคยช่วยจ่ายเลยไงแม้แต่สลึงเดียว ตั้งแต่พี่เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ มาเป็นเดินไม่ได้แบบนั้นนะ แล้วอะไรเนี่ย ผมต้องหาแม่บ้านใหม่ตลอดเวลาเพื่อมาดูแลพี่เพื่อให้พี่มากินกินนอนนอนทุกวัน จูฟรีกินฟรี นึกบ้างไหม อ๋อ แล้วก็มาลวนลามแม่บ้านตลอดเวลา ทำให้ผมเหมือนเป็นคนโง่แล้วไล่พวกเขาออกไป ผมเป็นคนผิดเลยอ่ะ ผมควรเอะใจฟังพวกเธอตั้งแต่แรก พี่แม่ง ทุเรศจริงเลย
เฮ้ยฟิล์ม ยังไงฉันเป็นพี่แกด้วย
ใช่พี่เป็นพี่ผมไง แล้วทำไมพี่ทำกับผมแบบนี้ ทุกวันนี้ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่เป็นคนยังไง